สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ เริ่มต้นช่วงนี้กันที่ขอแสดงความยินดีกับดร.ราตรีศรีวิไล บงสิทธิพร ศิษย์เก่ากศน.กับรางวัลศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช 2565 สาขาศิลปะการแสดงหมอลำประยุกต์ค่ะ ผลการประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติครั้งที่ 3/2566 เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้ประกาศรายชื่อศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช 2565 โดยมีบุคคลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจำนวน 12 คน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดร.ราตรีศรีวิไล บงสิทธิพร ศิษย์เก่ากศน.จากโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม จังหวัดมหาสารคาม และศูนย์บริการศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดขอนแก่น ตลอดมาท่านได้สืบสานวัฒนธรรมศิลปะการแสดงหมอลำให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย จนได้รับสมญานามว่าราชินีหมอลำซิ่ง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติอย่างมากมาย อาทิ รางวัลครูสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปีพุทธศักราช 2560 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลสตรีไทยดีเด่นจากนายกสมาคมสตรีไทยเป็นต้น และในปีพุทธศักราช 2566 นี้ ท่านได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช 2565 สาขาศิลปะการแสดงหมอลำประยุกต์ค่ะ